อุ๊ย
อ้าวมาถึงแขกเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้นะคะ
เออ
ต้องแจ้งก่อนว่าแขกเซอร์ไพรส์ของเราในวันนี้เนี่ยเราสามคนเนี่ยทราบแล้วว่าเป็นใครแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยยังไม่รู้เพราะฉะนั้นทีมงานมีคำใบ้จากละครทั้งหมดทั้งมวลในชีวิตพี่ติ๊กน่าจะครบทุกเรื่องแล้วเนาะพี่ติ๊กขาใช่ไหมเอ่ย
ครบไหมคะ
อันนี้
ครบไหมคะ
ยังไม่ครบครับยังไม่ครบครับ
อ้าวยังไม่ครบทีมงาน
ยังมีอีกเยอะอันนี้มีแค่ส่วนหนึ่งนะเท่าที่รู้
โอเคที่เป็นแบบที่เรารู้จักกันดีนะคะ หนึ่งในนักแสดงท่านในเรื่องละครที่พี่ติ๊กเล่นจะมาเป็นแขกเซอร์ไพรส์นะคะเชิญทุกคนทายมาได้เลยค่ะว่าเป็นใครนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เทย่าหรือเปล่ามีคนทายว่าเทย่า
เทย่าหนึ่งนะอาจเป็นไปได้เทย่าจะแบบตอนนี้เขาอยู่เมืองนอกใช่ไหม
เทย่าอยู่ในวนิดาใช่ไหมวนิดาใช่ไหมคะ
อ้าวเทย่าไม่ได้อยู่ตอนนี้จัดรายการอยู่เหรอเทย่า
I'm sorry เหยียบ คุณแอนทองหรือเปล่าคะแอนทองผสมหรือเปล่าคะ
หรือว่า พี่แอนหรือเปล่าพี่โหน่งวสันต์หนึ่งนะคะพี่โหน่งวสันต์ในเรื่องอะไรอ่ะเดี๋ยวดูก่อน
เล่นทุกเรื่องพี่หน่งวสันต์เล่นทุกเรื่อง
อ๋อพี่โหน่งวสันต์เล่นเรื่องโซดากับชาเย็นครับ
โซดา
ที่อยู่
อ๋อ
กับชาเย็น
หนูดูหนูกรี๊ดมากหนูกรี๊ดมากโซดากับ
แคมเปญนะฮะ
พี่แอฟทักษะออน
ชาเย็น พี่แอฟหรือเปล่าพี่แอนเต้าอ้ามพี่นัทมีเลีย
หรือจะเป็นคิมเบอร์รี่ที่เล่นเรื่องล่าสุดดังดวงหฤทัยกับพี่ติ๊กหรือเปล่า
คิมเบอร์นะคะคิมเบอรี่ไม่แน่ใจแต่ถ้าคิมเบอร์เรอร์อยู่ตรงนี้นะคะอีกหนึ่งท่านนะคะ
อุ๊ย
แล้วก็
พี่เชอรี่เข็มเล่นด้วยเหรอคะเล่นเรื่องอะไรกับพี่ติ๊ก
นี่ไงแก้วตาพี่
แก้วตา
อ๋อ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 
แก้วตาพี่ ที่พี่ติ๊กเล่นเป็นคนตาบอดปะคะใช่ปะ ใช่พี่แอฟพี่เชอรี่พี่ปุกกี้ปวีนุชไม่เคยเล่นนะคะและ
ใช่ครับ
ไม่
ไม่น่าจะมีโอกาสได้ร่วม
ยังไม่ได้เล่น ไม่ได้รับอะค่ะเขาติดต่อมาเหมือนกันแต่ไม่ได้รับ
อ้าวใครเดี๋ยวส่งมาแต่เสียงก่อนนะ
อุ้ยมาแล้ว เจ็บแค่ไหนก็ยังรักอยู่
โอ้โห
การพาดหัวแบบนี้เนี่ย
พี่ติ๊กพอจะเดาได้
มันก็คมขนาดนี้
เอ้ยเจ็บชื่อดีมาก
ขอเสียงหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ขอประโยคเด็ดในละครหน่อยสิคะ
น่าจะจำไม่ได้หรอก ไม่น่าจำได้หรอก
ลองเดี๋ยวนะลองคิดประโยคให้เขาพูดหน่อยสิกี้เดี๋ยวนะ
เอาคำด่าละกันนะ
อ้าว
ที่บอกว่าไม่มีความดีอยู่ในกมลสันดานเลยแม้แต่นิดเดียว
โอ้ยฟังเสียงก็รู้แล
โอ้โห
โอ้
เสียงมา
้ว
ย
ขนาดนี้เปิดภาพมาเลยค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะคุณวดีใช่ไหมคะพี่ติ๊ก คุณสุริยา
สุริยาวดี
สุริยวด
วดีนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ี
ว้าวสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้บอกผิดเรื่อง
สวัสดีเอ
เมื่อกี้บอกผิดเรื่อง เรื่องสวรรค์เบี่ยง ประโยคเมื่อกี้พูดผิด
อ๋อ
อ่ะ
เห็นไหม
แล้วถ้าอย่าลืมฉันต้องด่าว่าอะไรคะ
ทุกสมแบบจำอะไรไม่ค่อยได้
สุริยาวดีไม่ค่อยด่านางเย็นยะเยือกไม่ค่อยด่า
ยังเย็นอย่ายื
ใช่เพราะว่าในเรื่อง
น
<laughs>
ติ๊กด่าแอนมากกว่า
โอ้ยโอ้โหไม่เลยไม่จริงติ๊กอยู่กองถ่ายเนี่ยติ๊กโดนกระทำตลอดเวลาทองผสมเนี่ยโอ้โห ดุมาก
เออเดี๋ยวก่อนจริงๆเขาอะไม่เซอร์ไพรส์หรอกนะที่แอนมา
ทำไมคะ
หวัง
หนูบอก
คิดว่าเป็นเด็กๆสาวๆเป็นศรีริต้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแอนรู้ว่า
อุ้ย
ทำไมมาตีกันล่ะคะ
ไม่จริงเลยติ๊กนะพอติ๊กพอรู้สึกว่าเป็นแอนทองผสมเนี่ยติ๊กดีใจมากเลย ดีใจจริงๆติ๊กคิดถึงมากๆ
เหรอ เนี่ย
ดูปลอมเหมือนกันนะคะพี่ติ๊กการพูดอย่างนี้
ก็คือทั้งสองท่านนะคะมาจากละครซึ่งถูกรีรันมากที่สุดแล้วนะคะในช่อง3
ไปค่ะ
โควิดที่ผ่านมา เวลารีรันละครเราไม่ได้ค่าตัวเพิ่มใช่ไหมคะทั้งสองท่าน
ติ๊กคงได้แต่แอนไม่ได้
เออเป็นอย่างนั้น แหม
อุ้ย
ติ๊กก็คงอยู่ในสายตา
แหม โอ้ยทองผสมเขาเป็นลูกรัก
นี่จริงอ่ะ
นี่
เราจะเปิดโอกาสให้เขาตีกันต่อไปดีกว่าไหมเปิ้ล
เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ให้พี่ติ๊กพี่แอนฟังก่อนนะคะเขาบอกว่ากายขายมานะคะตอนนี้
ใช่
เอาเหรอโจโฉอีกเลยนะ
อุ้ยบอกว่า รายการของเราสามารถเชิญพี่แอนมาได้ด้วยเหรอคะ
ไปหมดอะ
รายการเราแบบสุดยอดจริง
จริงๆตั้งแต่พี่ติ๊กแล้วค่ะมันดูไม่น่าเป็นไปได้เลยนะคะเทปวันนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้ว
โอ้
ที่คนเหล่านี้จะมารายการเราเนาะบุคคลท่าน
ต้อง
นี่ รายการแบบนี้ใครๆก็อยากจะมาออกนะครับ
อุ้ย พี่ติ๊กต้องจีบเราแน่เลยอ่ะพูดอย่างนี้ตลอด
รู้ว่าพี่ติ๊กโกหก อ่ะ
ด้วย
แต่
พี่แอนกับ
ความดี
เกรงใจหน้าพี่แอนเหมือนกันที่มองอยู่
พี่แอนพี่ติ๊กเจอกันครั้งสุดท้ายตอนไหนคะตอนถ่ายแฟชั่นโชว์ ถ่าย magazine หรือเปล่าเอ่ย
ไม่ตอนไปรายการติ๊กอะค่ะ
ใช่รายการ The Brothers
The Brother
อ๋อ
พอดีทองผสมได้รับเชิญให้แบบว่าไปแบบพูดคุยกับน้องๆหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการวางตัวอยู่ในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
เขาเรียกเราไปเราก็ไปให้ตลอดแหละงานอะไรก็ไปตลอดเลยแอน
ซึ่งเป็นไงคะ
support
โอ้
รัก
โหโอ้โห จ้ะจ้ะเพราะทองผสมเนี่ยเขาค่อนข้างจะแบบมีประสบการณ์ในการอยู่ในวงการบันเทิงนานนะครับก็เลยเขาจะมีประสบการณ์ดีๆให้กับน้องๆได้
มาแนะนำ
แล้วก็มีอะไรก็แนะนำน้องติ๊กได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
น้องติ๊ก
อันนี้สองคนคือเป็นคู่ที่ทะเลาะวิวาทกันมาก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าก่อนหน้านี้
ยังไงดี มีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรือเปล่าคะ
ดูสายตาเลยฮะสายตาดูความแค้นนะเนี่ย
คือนะคะ
คือจริงๆแอนน่ะรักติ๊กจะตาย อยู่กองอะไรเงี้ยไม่ค่อยตีกันนะคะส่วนใหญ่ก็คือแบบเป็นเพื่อนเล่นเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อผมว่า
ก็ทะเลาะ
พี่แอนพูดดูไม่น่าเชื่อถือเลยค่ะสิ่งที่
เขา
แต่แอนไม่ได้อะไรกับเขาเลยค่ะรักเขามาก
รักรักมากรักเขามากอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ไม่ค่อยแกล้งกันไม่ค่อยตีกัน
จะรู้
อ่
อ๋อถ้าเทียบกับพ
เหรอ
า
ระเอกท่านอื่นๆงั้น
อืมอืม
ใช่
พี่แอนมีเรื่องอะไรที่แบบ นึกถึงพี่ติ๊กแล้วนึกว่าเรื่องนี้มันขำๆไหมคะพอจะมีไหมในกองอะไรเงี้ยค่ะ ที่แบบพอนึกถึงแล้วจะตลกเอิกอากได้อะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเป็นคนแบบว่าชอบเล่นมุกเข้าใจเองคนเดียวอ่ะ
<laughs>
เมื่อกี้หนูเข้าใจนะ
อะไรทองผสม
เล่นแล้วแบบมุกอยู่ในป่าแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะไม่เข้าใจอะติ๊กไปอัปเดตมุกหน่อยไปไม่ได้แล้ว อะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าดีเลย์กับคนอื่นอ่ะนึกออกป่ะแล้วเราก็จะ
ไปแล้ว
อ่า
ไปดูนางไงแล้วก็เอ็นดูเอาเหอะเอาเหอะเขาพูดอะไรมาก็ขำขำทิปให้เขาไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
ไหนพี่ติ๊กลองสาธิตได้ไหมคะมุกอะไรที่พี่ติ๊กรู้สึกว่าพี่แอน จะบูลลี่เราว่าเราต้องไปอัปเดต
ไม่มี มุกอะไรอย่างที่จะคมตลอดเลย
อ่ะลองสักมุกไหมคะ
ลองไหมคะลองไหมคะ
เพื่อพี่แอนหน่อย
โอ้โห ไม่หรอกครับคือถ้าให้อยู่ๆมาคิดเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆอะไรเงี้ย
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ชอบว่าเราอ้วนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือน
เกลียด
เฮ้ยไม่เคยเลยโอ้โห ไม่เคยเลย ที่ไม่เคยพูด
แล้วแบบ หันไปเห็นลิต้าแล้วก็แบบว่าเนอะทำไมแอนไม่เป็นอย่างนั้นน่ะติ๊กว่าอะไรอย่างเงี้ยมีบูลลี่อ่ะ
เรื่อง ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยที่แค่รู้สึกว่า แบบพอเราทำผสมกับสีลิต้าหรืออะไรเงี้ยมันก็สวยคนละแบบอะนะ
แหม
<laughs> ก็แค่นั้นเองมีอะไรเลย
เพราะฉะนั้นพี่แอนก็เลยตอบแทนด้วยเวลาแบบมีฉากต้องตกฉากต้องเคลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็คือเต็มที่ถูกไหมคะเพื่อ
ตบจริง
แต่อย่างนี้แอนเต็มที่กับพระเอกทุกคนอยู่แล้วค่ะแอนให้เกียรติทุกคนเท่ากัน
พี่ติ๊ก
พี่แอน
เจ็บเหมือนกันหมด
ทองผสมนะแบบโอ้โหไม่รู้ inner มาจากไหนเนี่ยแกซัดแหลกเลยอ่ะ แกแบบ
ใส่พลัง
ทั้งตบ
ตบจริง
โอ้โห ว่าออกแรงแกเกี่ยวเลยฮะ
แอนอินแอน
มีซีนไหนที่พี่ติ๊กแบบจำได้ว่าโอ้โหแบบเจ็บไปถึงแบบแกนสมองไขสันหลังเลยที่เจ็บ
บาดเจ็บ
คือผม
มากๆที่แอนทำ
คือเจ็บทุกแบบเลยนะฮะแล้วก็มีอันนึงเนี่ยทั้งเจ็บทั้งเลอะคือเขาเอาไข่ทั้งลังเลยเนี่ยแบบโปะหัวผมอ่ะ คือมันแรงด้วยเลอะด้วยแล้วเจ็บเพราะไอ้เปลือกไข่ที่มันแตกเนี่ย มันตำหัวอยู่
ซึ่งเป็นการนอกบทหรือว่ามันอยู่ในการซักซ้อมอยู่แล้วอะคะอันนี้
มันเป็นการ improvise ต่อค่ะหมายความว่าในเรื่องคือเราแบบพอเราโปะไปปุ๊บแล้วทิ้งเลยมันก็ไม่ได้ภาพมาทุกอย่าง
อ๋ออินพอไว้ อ่า
เราก็โปะแล้วเราก็ขยี้
ขยี้
ขยี้แล้วมันบดแล้วเปลือก
เราบท
บาดบาดนางก็ยืนทื่อแข็งรับและ react ไปอะไรอย่างเงี้ยเราพูดอะไรไม่ได้เพราะเขาไม่สั่ง cut แล้วนางก็แบบเจ็บปวดของนางไปอะไรเงี้ยเราไม่เคย
ซึ่ง inner ตัวละครตอนนั้นของพี่แอนก็คือนึกถึงตอนที่พี่ติ๊กพูดเรื่องหุ่นของริต้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะประมาณนั้นแหละอะไรลิซ่าก็สวยที่ตอนนั้นนะแอนไม่มีดีสักอย่างเลยอะแต่เวลาที่เขาเจ็บมาแอนเป็นคนนั่งฟังเขานะจะบอกให้ โธ่
อะไรอะไร
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไหนคะไหนคะ
ตั้งใจก่อน
แล้วที่เขาเจ็บปวดมาแอนก็เป็นคนนั่งฟังติ๊กอยู่ดีอ่ะ
อะไรไม่มีเลยติ๊กแบบติ๊กนะดูแล take care ทองผสมอย่างดีเลยไม่ว่าเราจะอยู่ในเมืองไทยหรือไปต่างประเทศก็ตามถูกไหม
อ
อืมื
ม
อืมอืม
อันนี้เราอยู่ในรายการแฉนะคะแฉ ของคุณแม่มดดำนะคะตอนนี้ คุณนิรดาบอกว่าพี่แอนคือฆาตกรนะคะตอนนี้นะ
บางทีในกองถ่ายมันเขาเรียกว่างูพิษนะครับ
อู้ตาย
เรียกใคร
ขอโทษ
เรียกแอนเหรอนี่แอนสามเป็น
ไม่ใช่ที่เห็นเขาพูดกันมาที่ได้ยินแบบนั้น
เนี่ย
แอนก็ไม่เบาหรอกอะไรจ๊ะเดิน
จริงๆมา จากมุมมองชาวบ้านนะคะคือมันไม่มีทางที่เหมือนว่าจะมีใครพูดถึงพี่แอนแบบนี้หรือจะมีใครพูดถึงพี่ติ๊กแบบนี้เลยถ้าไม่ได้มาจากคนทั้งสอง
อะไรนะ
ไม่คุยกันเอง
คนนี้ ใช่เข้าใจไหมหมายถึงว่ามีแค่สองคนนี้เท่านั้นที่จะพูดถึงกันแบบนี้ได้ที่หนูเคยได้ยินมา
อ๋อ
อ๋อค่ะคือจริงๆแล้วเรารักกันครับเรารักกันทองผสมเขาเป็นคนที่น่ารักมาก
ประทับใจมาก ค่ะ
อย่าหยุดค่ะเอาอีกทะเลาะกันอีกค่ะหนูชอบฟัง
อย่ามาใส่อย่ามาพูดจาดีๆใส่กันเลยมันไม่สนุกหรอกติ๊กเราต้องมีความ
พอ
ไม่มีใคร
นี่
ติ๊กจะมา
ที่ทำฟังเรามาเยินยอกันเองหรอก
คือพระนางเนาะที่
พอติ๊กจะมาดีๆด้วยนี่มาเบรกติ๊กนะเนี่ย
ก็สงสัยเขานะไอ้ตอนที่เขามีลูกคนแรกเราก็ถามว่าแล้ว ติ๊กมีเวลาทำการบ้านเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ถาม ไปเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย
ทองผสมเป็นเรื่องไงคะ
แอนก็ถามว่าเวลาเข้าป่าพาผู้หญิงเข้าไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปนัด
เฮ้ย
ว่า
พี่แอนแต่ว่าลูกสองแล้วนะสองคนแล้วนะคะ
ก็นี่ไงนางก็เลยมีลูกคนที่สองโชว์เลยว่าเฮ้ยฉันนี่แบบไม่ใช่นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
เอาอีกค่ะพี่แอนเอาอีกเอาอีกค่ะ
พอตอนนี้นั่งนึกไปก็จำได้ว่าเราไปแบบเสียดสีอะไรนะมันจับผิดแทนเมียเขาอีกอะว่าว่าแบบเฮ้ยทำไมนางชอบเข้าป่าวะเรามีความสงสัยป่ามันมีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ติ๊กชอบแบบนั้นนะทองผสมอ่ะก็เหมือนกับทองผสมชอบออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหม
แต่แอนเปิดเผยอยู่ในที่โล่งแจ้งไง
อ๋อเข้าติ๊กเข้าไปเข้าป่าแล้วติ๊กก็ออกมาทำรายการทีวีไง
ก็ไม่ได้ว่า
เออ
เคยดูเปล่าดูตัวไง อะไรคะเนี่ยสัญญาณไม่ดีเลยเนี่ยสัญญาณไม่ดีเลยทองผสมเนี่ย
นี่ไง พี่ติ๊ก
สนใจเอาดีเลยเหรอแอนจะได้ใส่หู
ว่า
ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเมื่อกี้พูดทับกันเฉยๆพี่ติ๊กเขาก็
อะไรนะ อ๋อใช่
มีเหตุผลมาก
ทองผสมอยู่ต่างจังหวัดแล้วครับตอนนี้อยู่ที่
ใช้ไวไฟอะไรเนี่ยเราอะจ่ายค่า
อะไรครับ
เปล่า
เอาแล้วค่ะ
โอ้ย สัญญาณเป็น6 ขีดเลย
อ๋อเหรอ
บูลลี่เน็ตกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
บูลลี่เน็ตกันแล้วนะจ๊ะตอนนี้บูลลี่เน็ตกันแล้ว
อ่ะพี่แอนค่ะมีคนถามมานิดนึง
ค่ะ
ในเรื่องนี้มีคนอยากรู้มากเขาบอกขอนอกเรื่องนะคะ World Marriage of Couple มีคนซื้อมาแล้วมีคนติดต่อพี่แอนหรือยังบอกได้ไหมคะ
รอเป็นเรื่องของเรื่องบนเป็นคนมาบอกดีกว่าค่ะ
ถึงกับหัวเราะพรืดออกมานะคะ
นี่
ไม่เลยกำลังฝุ่นตลบอยู่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะ
คำถามจากทางบ้านมาเหมือนกันค่ะ
ว่า
ว่ากองละครเปิดกล้องเปิดทำงานหรือยังคะ
เจ็บมากเลยอะอย่าถามเลยเจ็บมาก
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เปิดสักที
อ๋อ
อาทิตย์ที่
เริ่ม
อ๋อ
แล้วหนู อาทิตย์ที่แล้วหนูเพิ่ง
กำลัง
อ๋อ
สัมภาษณ์มาริโอนางบอกยังไม่เสร็จเลย แบบโรแมนต์
ใช่ค่ะเหลืออีกเยอะเลยค่ะ
อืม
เหลืออีกเยอะ
เห็นโอ้เขา โอ้ไปรับเรื่องอื่นแล้วนะ
ใช่ใช่เขาไปรับ
<laughs>
จริงจริง
ละครแอนช้าละครแอนช้าแอนยอมรับโอเคบ้านแอนทำละครช้ามาก
โอ้ทำไมช้าทำไมอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะช้าอะไรก็ไม่รู้อะ ติ๊กมาเล่นให้หน่อยดิ
นะ
เออ
อะไร
เออดีลงานกันตรงนี้เลย
เออพี่ติ๊กยังไง
เมื่อไหร่เปิดกล้องเมื่อไหร่ทองผสมเมื่อไหร่
ปีหน้าก็ได้อ่ะ
โอ้โหช่วงนั้นติ๊กไม่ว่างพอดีเลย
นะ เข้าป่าเข้าป่าค่ะ
ติดงาน
ป่าเปิดแล้ว
เติ้ลเห็นยังเป็นผู้หญิงมันก็ได้แค่นี้แหละเราก็ เขานะเวลาเขาไม่เคยที่จะแบบ support อะไรเราเลยอ่ะ
ไม่แต่ติ๊กกำลังจะบอกว่าไม่เป็นไรถึงแม้ว่าติ๊กไม่ว่างเนี่ยแต่เดี๋ยวติ๊กแบบไปสลับคิวให้นะ
อ่า
อ่ายังพูดไม่จบไม่จบ
เดี๋ยวดูคิวให
เราต้องมีด้วยกันสักเรื่องนึงนะก่อนที่เราจะตายจากกันไปนะ
้
โอเค
พี่แอนพี่แอนค่ะ
ทองสมก็บอกว่าเราต้องเล่นกันสักเรื่องนึงนะก่อนที่เราเนี่ยจะจำบทกันไม่ค่อยได้
แอนจำได้ติ๊กนี่ถือบทงักงักแบบว่าโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย
โอ้ ทองผสม
โอเมก้าที
ติ๊ก ทำการบ้านอ่านมาจากบ้านเลยนะ
จำบทก็ไม่ได้ blocking งงพี่ดาก็เลยให้ยืนเฉยๆส่วนใหญ่เขาจะยืนด่าแอนไม่เดิน บทเดินเดินก็งงไปหมดเลย
อ๋อเพราะว่ามีปัญหาเรื่อง blocking ก็เลย
blocking
เออ
ส่วนใหญ่ไม่ใช่
จำ
ทำอะไร
ว่าตัวละคร
บทตัวเองไม่ได้
ไม่ใช่ว่าตัวละครสุขุมยืนนิ่งๆอ๋อพี่
ไม่ได้
blocking
เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญในวันนี้นะครับขอบคุณทองผสมมากๆนะครับ
ติ๊กไม่รักแอนหรอกทำไมติ๊กไม่รักแอน
โอ้รัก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 
เดี๋ยวก่อนแอนถามนิดนึงแอนไม่สวยตรงไหนเนี่ยพูดดิทำไมถึงรักแอนไม่ได้
จริง อยู่ข้าง
ไม่มีตรงไหนที่ไม่สวยเลยไม่มีตรงไหนเลยฮะสวยมากแล้วตอนนี้แบบ
แล้วแอนแพ้ ลิต้าตรงไหนแอนสวยน้อยกว่ายังไงไหนเล่าดิ ซิริต้าสวยกว่าตรงไหนตอบ
อ๋อ
พี่ติ๊กเน็ตค้างเหรอคะทำไมค้างไป
พี่ติ๊กทำนิ่งๆไว้เดี๋ยวหนูเปิด sound ประกอบอ่ะเดี๋ยวพี่แอนถามใหม่เดี๋ยวพี่ติ๊กทำนิ่งๆไว้นะคะเดี๋ยวหนูเปิด sound ประกอบ พี่แอนถามค่ะ
ติ๊ก ซิริต้าสวยกว่าแอนตรงไหนไหนพูดมาดิ
เออทองผสมครับ สวยคนละแบบครับในความคิดของคนเนี่ยแต่ละคนมันสวยไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมคะ
ก็แยกแยะนะสิก็พูดหน่อยสิมันแยกมันต่างกันยังไงล่ะ
ดัง
เออเอาลง detail หน่อยค่ะ
ยังไงครับพี่ความสวยแบบทองผสมกับความสวยแบบเจนเซ่นต่างกันยังไงคะ
อย่างคนละแบบอ่ะอย่างนิสิริต้าเขาเป็นแบบสไตล์แบบฉิบฉับนางแบบใช่ไหม
เปรี้ยวๆอย่างเงี้ยค่ะ
ทองผสมก็แบบเออทองผสมก็แบบเป็นสาวที่แบบดูเป็นแบบ working woman น่ะ
อืม
สวยสวยและเก่ง แล้ว
รอดตัวไปรอดตัวไป
อืม
ก็มีแบบ ความคิดความอ่านที่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
เห็นไหมไม่พูดเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเลยไม่พูดเรื่อง body หน้าตาเห็นไหมนางเลี่ยงเห็นไหมนางไปเรื่องความคิด
เบี่ยง
มีคนพยายามเบี่ยงประเด็น
เบี่ยงไปสวยจากภายในด้วยสวยจาก
เออจะชมสวยจากภายใน
ภายในอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคือภายในเนี่ยมันดีทุกอย่างทุกอย่างมันเปล่งประกายออกมาจากภายนอกทองผสม
เฉย ได้หรอกแอนก็ถามกวนติ๊กไปอย่างนั้นแหละ
แล้วทอง
เพลงขึ้นแล้วนะคะ
ผสมเอาไว้ผมยาวถึงขนาดไหนแล้วครับเนี่ยผมยาวสวยนะที่ชอบนะ นี่ ทิ้งเลย
เพลงขึ้นนะคะเมื่อกี้เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใดนะคะ
ไม่ใช่ฮะ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่แอนอยู่คอนโดหรือเปล่าคะตอนนี้
เพลงละครมาแล้วจ้ะ
อยู่คอนโดค่ะ
อ๋อ โอเค
ติ๊กอยู่ไหนเนี่ย
ติ๊กอะครับติ๊กอยู่ในใจทองผสมเสมอครับ
เห็นไหม
นี่ไงคะ
พวกอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยโอเค
อะไรอย่างเงี้ย
ทำไมหนูชอบค่ะพี่
ชอบเหรอ
เดี๋ยว
แต่ว่าอย่างเงี้ยได้ผลกับคนอื่นนะพี่แอนแต่ไม่ได้ผลกับพี่แอนเลยเนาะ
ทองผสม
แต่ถ้าเป็นคนอื่นคือแบบว้ายคือคนอื่นคือแบบ
เขาไม่ค่อยรู้สึกหรอกเขาเย็นชาอะไรกับทุกสิ่งทุกอย่างมากเลย
วี
แอนเย็นชาเหรอ
เขาแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ตอบสนองอะไรผมหรอกแต่ถ้าเป็นแบบหนุ่มๆคนอื่นอาจจะโอเคโอเคแบบเฮฮาด้วยอะไรเงี้ยกับติ๊กเขาแบบดู
หนุ่มๆคนไหนอะคะหนุ่มๆคนอื่นคือ
แอนชอบเด็กๆ
ใช่
นี่ไงนี่ไง
ใช่ชัดเจน
นี่
เพราะว่า
ชัดเจน
ไง
มีลูกมีเมียแล้วแอนก็ไม่มีสิทธิ์ไง
อ๋อทองผสมไม่อะไรนะ
เขาบอกว่า
เนี่ย เด็กดีเลย
ถ้าพี่ซันนี่พูดอาจจะได้ผลแต่ถ้าพี่ติ๊กพูดกับพี่แอนนี่ไม่ได้ผล
ใช่
ใช่
ใช่สิใช่สิ
แอนชอบซันนี่โอเคป่ะ
พี่ติ๊กเคยเจอซันนี่ไหมคะพี่ติ๊กเคยเจอซันนี่ไหมคะ
ติ๊กมา ติ๊กมาก่อน ติ๊กมาก่อนติ๊กชื่อ Saturday
โอ้ยเห็นไหมดูมุกดิสงสารปุกกี้หน่อยเข้าใจยังเข้าใจแอนยัง
เออเราน่าจะเปิดโอกาสให้ปุ๊กกี้เขาคุยบ้างนะเราไม่ได้ยินเสียงปุ๊กกี้มานานแล้วมากเลย
ชอบฟังหนูชอบฟังพวกพี่
เออปุกกี้พูดว่าแอนฟัง
หนูได้บันทึกทุกอย่างไว้ในโทรศัพท์แล้วเพื่อไปแชร์ต่อ เรื่องลับๆทั้งหมด
อ่า
ติ๊กแอนถามนิดนึงดิแอนถามนิดนึงดิสมมุติถ้าติ๊กยังไม่แต่งงานสมมุติแล้วติ๊กชอบผู้หญิงแบบไหนเหรอแอนอยากรู้
โอเค
แบบนี้เลย
แบบเติ้ลน่ะเหรอ
แบบ
นี้
ขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก
ผมเลย แบบความผสมเลย
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
ไหนคะแบบทองผสมยังไงคะผู้หญิงแบบทองผสมดียังไงคะพี่ติ๊ก
คือทองผสมเนี่ยเขาแบบเป็นคนที่วางตัวดีฮะ แล้วก็ไม่มากไม่น้อยเขาแบบพอดีพอดีแล้วก็คือ
สวยจากภายใน
เรื่องของความสวยเนี่ยสวยแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เขามีความเซ็กซี่
อ๋อ
นี่เนี่ยขนาดทำเบเบ้ยังเซ็กซี่เลยเห็นไหม นี่เท้าพนักยังเซ็กซี่เลย คือแบบผมเลยสมองนี่ มันเอาแบบนี้
แม่เราเหรอคะพี่แอนพี่แอนแล้วบอกแม่เราเหรอคะ
แบบว่า นี่คือไลฟ์ นี่คือ
น่ารัก
แบบ เป็นไงบ้างล่ะ
เออ
ไม่แต่หนูเห็นอย่างเงี้ยหนูอยากให้พี่แอนกับพี่ติ๊กเล่นแบบ
ฉัน
character แบบนี้กันนะไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะใช่ไหมเพราะพี่แอนกับพี่ติ๊กจะเล่นกันแบบสุขุมเรียบร้อยแบบดราม่าแบบ
เล่น
inner ข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่นี้แบบอันเนี้ยดูผ่อนคลายมากดูเป็นตัวของตัวเองที่สุดเลยค่ะตอนเนี้ย
โดยเฉพาะพี่แอนนะคะคือเป็น
เอาไหมเรื่องหน้าคุณปู่ซูซ่าคุณย่าเซ็กซี่
โอ้โห
โห
ทองผสมจะเล่น
เอ้า
ปู่
ปู่คุณย่ากันแล้วไงในศักดิ์แต่จริงๆไม่ได้มากขนาดนั้นในชื่อเรื่องเฉย
ทองผสมจะ
ใช่ใช่ใช่
ทองผสมจะเล่นกับใครจะเล่นกับใคร
ๆ ก็เล่นกับติ๊กไง
ไม่ได้เป็นปู่ซูซ่า
ไปอ่านนิยายก่อนจะมาหัวเราะเยาะใส่ไปอ่านนิยายก่อนเลยไปแล้ว
โอ้โอเคโอเค
ว่าจริง
มันเป็นแค่ชื่อมันเป็นแค่ชื่อใช่ไหมคะมันไม่ใช่แบบว่าอายุแบบนั้น
อ๋อ
ไม่ใช่อายุแบบ
อ๋อ
โดยศักดิ์
อ๋อ
ดังนั้นแหละจะได้เล่นอะไรที่มันตลกตลกผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ยเป็นในอีกแบบหนึ่งไม่ต้องมาดราม่า
อืม เอา โอ้ยสบายมากสบายมากมาทองผสมถ้าทองผสมจะแบบ เล่นเมื่อไหร่บอกติ๊กได้เลย
พี่ติ๊กจะหนีเข้าป่าใช่ไหมคะ
จะเข้าจะไปสระบุรีสวนอินทผลัม
เฮ้ย
ให้ปุ๊กกี้เขียนบทที่เขียนบทเก่ง
อ่า
แต่ไม่เขียน
เติ้ลค่ะเติ้ลเติ้ลเขียน
ทุกวันนี้ไม่เขียนแล้วค่ะคุกกี้ทุกวันนี้
รับ
ทุก
อ๋อเหรอ
เนี่ย
วันนี้หนูรับแต่งานเบื้องหน้านะคะพี่แอนเพราะว่า
ทองผสมที่ดูเดี๋ยวมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาเคยปฏิเสธติ๊กด้วยอ่ะ
ไปหน้าต่าง
ใครอ่ะ
เขาชื่อเติ้ล
ปฏิเสธอะไรเหรอ
เขาปฏิเสธติ๊กแต่ติ๊กเคยชวนเขาทำงานหนึ่งชิ้นอ่ะ
เชื่อเหรอ
ใช่ ติ๊กแบบอกหักมากเลยอ่ะกับผู้ชายคนนี้
ชวนกันที่ไหน
นานมาแล้วนานมาแล้ว เนี่ย คิดดูสิแบบ ทำไมคนนี้ถึงทำกับเราได้ขนาดนี้
เสียใจเนอะคนปฏิเสธอ่ะ
หัวใจ
โชคดีแล้วค่ะพี่ติ๊กที่ไม่ได้ทำงาน
ขา
โชคดีแล้วค่ะไม่งั้น
กับมัน
เออ
เป็นบุญของพี่ติ๊กแล้วค่ะที่ไม่ให้หนูไปทำงานด้วย
นี่นะคะ
อืม
โอเค
อนุโมทนาบุญเลยนะคะ
อ่ะนี่มีคนบอกว่าอยากดูนะคะบทพี่ติ๊กกับพี่แอนเล่นด้วยกันมีแต่คนอยากดูนะคะ เขาบอกว่ารอดูเลยค่ะพี่แอนจัดสิคุณปู่ซูซ่าคุณย่าเซ็กซี่อ่ะ
อืม
ทำเลย
เอ๊ะทองผสมที่เปิดที่ช่วงเช้าทองผสมยังมีไลฟ์แบบออกกำลังกายอะไรอยู่ไหมคะ
ไม่เคยทำแบบนั้นกับใครเลยจ้ะ
เคยเคย
ไม่เคยไลฟ์
แค่เป็นรีล
เคย
เป็นคลิปเฉย
เป็นคลิปเป็นรีลค่ะ
ไม่เคยมาไลฟ์ใส่ผู้คน
เคยเคย ที่ตอนสมัยที่มีเทรนเนอร์อะที่มีเทรนเนอร์อะ
ๆ
ไม่มีอ๋อนั่นเทรนเนอร์นางคงไลฟ์ของนางชาติที่แล้วเมื่อ5 ปีที่แล้วนู่น
อ๋อ
โอ้โหฮาร์ดดิสก์คุณเก่ามากเลย
แต่ติ๊กก็มีเห็นแบบไปออกกำลังกายกับ คิมเบอรี่คิมเบอรี่
ใช
คิมเบอรี่่
อ่า
ล่าสุดพี่แอนไปวิ่งกับณเดชน์มาดีมาก
โอ้โหยคุณก็มีปัญหากับการออกกำลังกายแบบเก่าๆใช่หรือไม่
ใช่
<laughs>
คุณลืมมันไปได้เลย
เห็นไหม คุณเป็นคุณปู่ป้าไหม
ถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย ทองผสม
คุณปู่ซูซ่าคุณปู่ซูซ่าอ่ะโอเคตอนนี้ยังไงคะทีมงาน
ก่อนที่จะทะเลาะกันไปเลยเถิดนะคะ
หนู
เดี๋ยวก่อนลา
เราจะเบรก
ร้องเพลงให้ฟังสักประโยคสิเร็วอยากฟังเสียงร้องเพลง
อ่ะ
เฮ้ยอะไร ช่วงนี้เจ็บคอ
ติ๊กประโยคนึงอย่าลีลาน่ารำคาญเร็ว
โอ้โห ทองผสมง่วงนอนง่วงนอนแล้วก็ไปนอนเถอะดูตาปือแล้วเนี่ย
ๆประโยคเดียว
ดึก ดึกแล้วเดี๋ยวนี้
เพลงพี่เบิร์ดก็ได้อย่าลืมฉันเร็วแอนอุตส่าห์มาให้เกียรติแอนหน่อย
<laughs>
เอาประโยคเดียวเพลงฟองเบียร์ก็ได้อะเพลงพี่เบิร์ดอะ
ฟองเบียร์ฟองเบียร์
ได้ไหมคะได้ไหมคะอย่าลืมฉัน
ก็ได้ ขอประโยคเดียวแอนไม่ขออะไรทุกเลย
ร้องไงคะ
ร้องเพลงอะไรก็ได้อะ
ฉัน นี่แบบฉัน
หรือไม่ก็เพลง
นี่ไงนี่มาแล้วค่ะ
เออ
ใช่ไหม
เอออ่ะมา5 4 3 2มา
มา อะไรคะอะไรคะ
ร้องร้องร้อง
ติ๊กร้องไปแล้วน่ะสมน่ะ
อ้าวเตรียมเต้นเลยเนี่ย
ไป พอผสมพักผ่อนเถอะดึกแล้วคุณจะนอนแล้วได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ตี 4ตี 5ก็ตื่นแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ตื่นเท่าคุณย่าคุณยายหนูเลยนะคะ
<laughs>
ตีสี่ตีห้า
โอเคค่ะตอนนี้ทุกคนสนุกกับการตีของทั้งพี่แอนกับพี่ติ๊กมากนะคะบอกว่าเอานวมไหมคะทั้งคู่นะคะนะวันนี้
เขาบอกไม่ให้พี่แอนไปให้พี่แอนอยู่
อ้าวแรงมาก
ชอบฟังพี่แอนวีน
อ๋อ แล้วเดี๋ยวก่อน ถ้างั้นที่ขอฝากรายการไว้กับเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวฝากทำผสมไว้กับเติ้ลกับปุ๊กกี้ด้วยนะคะ
เอาสลับแขกเหรอคะ
แล้วพบกันใหม่ครับกับการเดินทางในครั้งต่อไปฮะกับ Navigator
อย่าเพิ่งไปไหนนะคะคุณเจ้าป่า
แอนไปเองก็ได้อ่ะแอนไปเองแอนไปเอง
โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะ
ทองผสมเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
ก็ไม่ได้ต้องการแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่พอดีติ๊กจะออกไปใส่กางเกงติ๊กไม่ได้ใส่กางเกง
ให้พี่ติ๊กลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลย
พี่ติ๊กลุกเลยค่ะพี่ติ๊กนั่งบนยืนบนเก้าอี้ได้เลยค่ะ
ลุกไปใส่เลยค่ะ
ข้างบนไง
พี่แอน
ไหนยืนซิยืนโชว์หน่อยเร็ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเขาโตแล้ว
พี่แอนอยากดูอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญนะคะซึ่งจะกลายเป็นเขาเรียกว่าแขกเซอร์ไพรส์ซึ่ง airtime จะเท่ากับแขกรับเชิญแล้วนะคะตอนนี้
ก็คือ
ขอโทษ
ขอบพระคุณ
เซอร์ไพรส์มาด่าแขกรับเชิญของเราอีกทีหนึ่ง
เป็นแขกเซอร์ไพรส์ที่แขกรับเชิญอาจจะมีลังเลว่าถ้าเปลี่ยนได้อาจจะอยากเปลี่ยนนะคะแต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนไม่ทันแล้ว
ครับ ทองผสมครับแล้วความรักทุกอย่างตอนนี้ราบรื่นดีนะคะ
เดี๋ยวไว้รอมาตอบในฐานะแขกรับเชิญก่อน
อุ้ย
เชิญพี่แอนไปออกเจ้าป่า เข้าเมืองนะคะ
วันไหน ถูกทิ้งแท็กลิงก์มาบอก
เห็นไหมรำคาญ
ขอบพระคุณพี่แอนกับประโยคปิดประโยคนี้ขอบพระคุณพี่แอนนะค
ตึงเลย
โอ้ยนะ
ะ
ขอบคุณขอบคุณครับ
สวัสดี เจอกันนะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณที่ให้โอกาสรายการมดปลวกอย่างดิฉันนะคะ โอ้ย
เหมือนเรียกแม่เข้ามาด่า
นางเอกเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับไม่ชวนนะฮะ ที่หลังชวนใครเนี่ยปรึกษาที่ก่อนได้ไหม
แล้ว
แต่พี่ติ๊กแบบสุภาพไม่สู้เลยนะคะคือยอมแบบพยายามไกล่เกลี่ย
ดูสิแบบดูหน้ายิ้มยิ้มนะแต่สายตาดูสิมันเชือดเฉือนมากเลยเห็นไหมครับ
นางพญาจริง
คือหนูว่าสู้ไปก็ไม่น่าจะสู้ได้อันเนี้ยเนาะ
ๆนางพญาจริง
จะสู้ได้ ไม่มีใครสู้เธอได้
แต่จริงๆแล้วก็คือรักกันแหละก็แซวกัน
อืมใช่ครับใช่ครับ
ๆจริงๆจริงๆก็ไม่ชอบกันจริงๆไม่
ไม่ <laughs>